เธอน่ะอยู่นี่อะเธอน่ะอยู่ไหน
มาอยู่ด้วยกันตรงนี้สิ งาน Open House มอเกษตร
21 22 ธันวาคมนี้ เตรียมตัวกันให้พร้อม
พบกับกิจกรรมมากมายที่อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ
ทั้งบูธให้ความรู้ แนะนำมหาวิทยาลัยทั่วประเทศมากกว่า 40 สถาบัน
พร้อมกับการบรรยายสุดพิเศษจากรุ่นพี่ตัวจี๊ดมอเกษตรที่จะมาคุยกับทุกคนในหัวข้อ เรียนที่ชอบตอบอนาคตที่ใช่
และกิจกรรมสุดพิเศษ เปิดบ้านรั้วนนทรีย์ตะลุยคณะในมอเกษตร
แล้วมาค้นหาตัวตนไปด้วยกันกับ KU Open House ครั้งที่ 26
21 22 ธันวาคมนี้ ที่อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมอเกษตร แล้วเจอกันที่
แล้วเจอกันที่ KU Open House
KU Open House เย้
เราเจอกันนะ
ชื่ออะไร บอกกันหน่อยสิไม่บอกกันจะรู้ว่าล่ะเออไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาจะกินข้าวจ้ะข้าวใจข้าวใจข้าวจ้ะไม่กินจ้ะฉันอิ่ม